จันจิไร้รูปคู่ฉลองวันเกิดมาริโอ้แต่อวยพรหวานเจี๊ยบ จันจิจันจิราไร้รูปคู่ฉลองวันเกิดมาริโอ้เมาเรอร์แต่อวยพรหวานเจี๊ยบจะอยู่ข้างๆตลอดไป เพิ่งควงกันไปดินเนอร์มื้อพิเศษที่ร้านอาหารสุดหรูสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมาริโอ้เมาเรอร์กับหวานใจสาวสวยจันจิจันจิรา แถมยังมีภาพร่วมเฟรม ยกเค้กฉลองวันเกิดล่วงหน้าให้กับฝ่ายชาย เป็นโมเมนต์ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ ล่าสุดวันนี้ สี่ ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบสี่ ปี ของพระเอกหนุ่ม สาวจันจิได้โพสต์ภาพของน้องหมานั่งอยู่ด้านหลังรถ พร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday น้องคงให้อะไรพี่โอไม่ได้เท่ากับสิ่งที่พี่โอมี แต่สิ่งที่จะทำให้ตลอดไปคือเป็น supporter ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นอะไรจะทำอะไร จะสุขจะทุกข์ ก็จะอยู่ข้างๆพี่โอนะ ด้านหนุ่มโอได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า Thank you ครับ โดยมีเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆ ต่างเข้ามาแซวความหวานของทั้งคู่ พร้อมกับร่วมอวยพรวันเกิดให้พระเอกหนุ่มมากมาย